You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been double kill. Ultimate. Onslaught. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ก็ในส่วนของไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับ Desolate 10 Protect 10 แล้วก็ Strength 10 ก็พลังแฝงนะครับ ผมก็จะใช้เซตนี้นะ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มากับ Marja เนอะ โอ้โห นานๆทีผมจะเห็นทีมผมคิวก่อนนะเนี่ย ปกติจะโดนคิวเขาก่อน ก็วันนี้มากับ Marja นะครับ Marja มันเป็นฮีโร่ที่ไม่มี CC ในตัวนะ แต่มันจะทดแทนด้วยการ slow นะ ก็อธิบาย skill กันก่อนนะครับ คือ skill 1ก็จะปล่อยคลื่นพลังไปข้างหน้านะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูติด slow นะ skill 2เป็นการดูดเลือดนะครับ แล้วก็ ulti ก็เป็นการมุดดินแล้วก็ฮิวตัวเองเพิ่มมานะ เพิ่มเลือดให้ตัวเองนะครับ ก็ skill ก็ประมาณนี้แหละครับ คือในส่วนของ Marja นะครับ ผมมองว่ามันเป็นฮีโร่ late game นะ เก็บได้ไหม แตก คือ Marja มันเป็นฮีโร่ late game นะครับ ในมุมมองผมอะแต่ไม่ใช่ว่าต้นเกมมันไม่โหดนะ คิวเลนเขาเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ไหม โจ๊ก ต้องดู โอเค แต่ผมว่าไฮยาเตะไม่น่ารอดนะ ถามว่าต้นเกมมันเก่งไหม ผมว่ามันเก่งพอสมควรนะครับ แต่ late game จะเก่งกว่านี้นะ คือถ้าเทียบอย่างแบบ อิกกี้อย่างเงี้ย ผมว่าอิกกี้อ่ะในช่วงต้นเกมอ่ะจะเก่งกว่า Marja เว้ย แต่ในช่วง late game อ่ะผมว่า Marja มันเก่งกว่านะ แล้วตัวมันคิวยากด้วยครับ แต่ข้อเสียมันจะอยู่ที่ โอ้ยมาอย่างนี้โดนผมแล้วเนี่ย อารัม เรียบร้อยครับ เขาจับ ผมว่าได้อีกตัวหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง โจ๊ก โจ๊กว่าไง อุ้ย ป่าเขามาปิด โอเค ผมกดทันนะ หนีก่อน โอ้ย อย่าฆ่าหนูเลย อย่าฆ่าหนูเลย ก็รอดนะครับ
An ally has
ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าป่าเราตายนะ แต่ป่าเรากดเกิดทันได้นะ เขาเอาเกิดมานะ อ้าว อ้าว ไม่กลับเหรอหนู ไม่กลับเหรอ ไม่แล้วครับ คุ้มแล้วครับ ป่าเขาตายนะ คือเขาควรกลับนะครับ เลือดเขาก็ไม่ได้เยอะนะ มาจ้าข้อเสียผมมองว่ามันจะมีอยู่ข้อเดียวนะครับ คือไม่มี CC ในตัวนะครับ ก็มีอีกข้อนึงอาจจะเดินช้ากว่า mage ตัวอื่นนะ แต่การคิวมันอะมันมี skill ulti ไว้หนีนะครับ แล้วก็เพื่อนจับผม skill นะ ผมว่า mage เข้า mage เขาเข้าแน่นอน มันแรงนะครับ ดูดิ ถ้าช้ามันเต็มเนี่ย ดูดิมาดิ เก็บหมดไหม น่าจะเก็บ3นะครับ เรียบร้อย คือถ้าเห็นวงสีขาวไหมครับ ถ้ามันเต็มมาเนี่ย คือมันแรงมากนะครับ ผมว่ามันจะตัวมาจ้า มันจะมีประโยชน์ในช่วงแบบ fight นะ ตอน fight อะ ด้วยความที่ skill มันเป็น skill หมู่อะครับ แล้วแบบเวลา fight เวลาทำอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นหมู่ เอ้าเขา อุ้ยนี่เขากล้าเข้ามากนะ ผมว่าเขาตายแล้วเนี่ย อารัมไม่มีจับเหรอครับ ตายอยู่ดีนะ โอ้ย เฮ้ย เด้งเลือดแรงนะโว้ย เมื่อกี้ผมคิดว่าอารัมจับแรดเขาทันนะ แต่จับไม่ทันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็ตายอยู่ดีนะ โอ้เกมนี้แบบไหลลื่นมากเลย ในส่วนหนึ่งก็เพื่อนเราก็เล่นดีพอสมควรนะครับ แบบต้นเกมมันอาจจะแบบ damage อาจจะน้อยไปหน่อยนะ แต่ late game ผมว่ามันเป็น mage ที่แบบมี damage พอสมควรนะครับ ตัวนี้นะ มาตี 3-2 หรอ แตก แตก ช่วยเพื่อน แตก เรียบร้อยครับผม แดบโชว์ไปหนึ่งทีนะ ได้ไหม ได้ โอ้โห เขาแตก5เลย กดเกิดมา เกิดมาตายเหรอหนู ฮะ หนูกดเกิดมาตายเหรอ ปล่อยเด็กมันโตครับ ไม่ใช่เหรอ คิวไม่ได้ ตัวนี้ก็ ประมาณคอน20กว่าดาวนะ ประมาณ25ดาวครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ป่าเขาโดนปิดป่านะครับ แล้ว ด้วยความที่มันเป็นมูหลาดอะ คือมูหลาดอะ ถ้าแบบเกมนำมันก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกมตามแล้วแบบ ต้องให้มาแบกตอนเกมตามเนี่ยมัน ยากพอสมควรนะครับ ผมก็เคยเล่นมูหลาดนะ แล้วแบบ ผมรู้สึกว่า ตัวมันอะ มันต้องใช้แบบ ผมว่าตัวมันอะแบกดีที่สุดคือการต้องแบบให้ทีมนำนะ โอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนป่าหนีไปไหนหนูโอ้รอดรอดโอ้ยอย่า ขอโทษครับพี่แรดครับผมขอโทษครับพี่ อย่าทำผมเลยนะผมว่าตัวมูหลาด มันดีเฉพาะตอนแบบ ทีมเราแบบเป็นเกมนำนะทีมเกมตามแล้วแบบมันจะฟันใครไม่ค่อยเข้านะ ก็เงินเราห่างกับเขาประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 ก็ผมว่าก็พอสมควรนะแบบแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะผมว่าสัก10,000อะ น่าจะโอเคนะโอ้ยเขาเอาของเว้ยเฮ้ยเขาเอามังกรเรียบร้อยโดนลาดครับผมไปปิดเขานะไปปิดโจเขานะ โหไปไม่ทันว่ะตัวมันเดินช้าหน่อยนะครับ เฮ้ยออฟมาเว้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ skill เรียบร้อย น่าจะเก็บหมดนะครับ แตก เฮ้ยแลกหนีเว้ยโอ้ยคิวเลนเพื่อน คิวเลนเพื่อน กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ก็ trade กันไปนะครับระหว่างคิวเลนกับแรดนะถามว่าคุ้มไหมก็คิดว่าคุ้มไหมครับ <laughs> เกมนำแล้วก็คิวเลนเล่นป่าคุ้มไหมล่ะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเงินเรายังนำพอสมควรนะครับก็ คือตัวนี้มันเป็น mage ที่เล่นง่ายนะครับแบบตัวมันค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับแล้วก็ ด้วย skill มันอะทั้ง skill 2แล้วก็ skill ulti อะทำให้ตัวมัน รวมถึง skill 1ด้วยก็ได้ครับทำให้ตัวมันแบบตายยากขึ้นเยอะนะครับโอ้ยเพื่อน ผมไปปิดเขานะ โจ๊กเกอร์ตามหาโจ๊กเกอร์โอ้ skill ครับ skill เรื่อยๆโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน พี่คิวเลนผมเริ่มแล้วครับ อาการเดิมมาเลยครับผม เวลาเกมนำต้องทำไงครับ เวลาเกมนำก็ต้องแจกให้เขาครับ เพื่ออะไร เพื่อให้แบบสูสีกันครับสนุกสนุก จริงเกมเนี้ยคือ ผมตั้งใจมา mage เว้ยแล้วอยู่ๆเว้ยตอนดับตัวนะ คิวเลนแม่งโชว์ win rate เว้ยรู้ไหมเท่าไหร่ครับ 51% ผมก็เฉยๆกับเขานะ ผมก็โชว์ของผมไปแล้วก็ แต่ผมไม่ได้เล่นนะแต่ผมจะตั้งใจมาเล่นมาจ้าอยู่แล้วครับ ผมก็โชว์ไปเฉยๆแล้ว ก็ตามสภาพนะครับ ผมว่าเขาไม่ได้เก่งหรอกครับคนนี้นะเล่นแบบ เล่นแบบโยนๆนะคนนี้นะ แต่ก็ เขากล้าเข้าครับ ข้อดีของคนนี้นะ คือกล้าเข้า แต่ก็ กล้าได้ค่าเสียแล้วกันครับ พูดงี้ดีกว่า เกมเรานำพอสมควรนะครับ น่าจะเอาของได้นะ ไฮยาเตะเขาไปทำอะไรตรงนั้นนะระวังตายเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมมาโซนให้เพื่อนก่อนนะ มาดี นี่คือแบบกันไม่ให้เขาเข้าลึกนะครับ การที่ผมไปยืนอย่างนั้นนะ โอ้ยังไม่ได้ โอ้เขาไม่ตีต่อนะ ผมอุตส่าห์ไปกันให้เขานะ สังเกตยีน่านะครับ ยีน่าผมกำลังทำภารกิจอยู่นะครับ เฮ้ย ป้อมก็ไม่ได้ แตกอีก โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่หรอก เดี๋ยวเราไปตอดเขานิดหน่อยก็ได้แล้ว ป้อมล่างอะผมว่าเรารวมของแล้วก็ขึ้นบ้าน ทางป้อมบนก็น่าจะ ดูดีนะครับ โอ้สกอร์ผมก็โอเคนะครับ kill 5ตาย2แล้วก็ assist ถึง14นะ มีส่วนร่วมกับทีมเยอะมากนะครับ เนี่ยเขาทำอะไรผมอะผมกด ulti หนีอะแค่นั้นแหละ แล้วคิดดูนะครับ ถ้ามีออบอีกอันหนึ่งนะ คือแบบ โอ้ มันจะเอาผมยังไงอะ เฮ้ย เอาละเว้ย คิวเลนไปแล้วเว้ย คิวเลน แตก ผมไปดักปิดหลังนะ ผมเอา หน้า carry จ๋า แตก ผมหา carry ก่อนเลยนะ ตัวมันทำ damage แรงมากครับ แล้วก็แบบ เหมือนมันจะมี skill ล้วงที่ดีนะครับ ผมมองว่านะ ในด้วยของ skill ulti แล้วก็ skill หนึ่งที่คอย slow แล้วก็ ทุก skill มันอะผมมองว่ามันสามารถล้วงได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวมันมี damage นะ น่าจะจบไปนะครับเกมนี้นะ ก็เป็นเกมที่สนุกพอสมควรนะครับเกมนี้นะ ลองไปเล่นกันได้นะครับ Marja มันเล่นไม่ยากเลย แล้วก็มากในช่วง late game แล้วก็ต้นเกมนะ ประมาณ 25 ดาวนะครับ ผม MVP ด้วย ดูผมทำ damage เลยครับ 28% ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ